หม้อกำลังเดือดนะคะ น้ำเข้มข้นมากเลยน้ำเข้มข้นมากเลย น้ำแกงเราก็แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่แกงไทยนะถ้าออกมันจะไม่ออกใส น้ำแกงลาววัดบ้านเรา นะคะ ขอบคุณ10 ล้านดวงใจนะคะ เราก็มีต้นหอมนะคะ มีต้นหอมแล้วก็มี ต้นเอาไว้ผัดลูกหนึ่งเนาะ มีต้นหอมแล้วก็มีผักแมงลักนะคะ ต้นหอมกับผักแมงลักอยู่นี่ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะชิมก่อน ไม่ได้ใช้ไฟแรงนะคะ ก่อน ใส่น้ำปลานิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณ15 ล้านดวงใจนะคะ เก็บใบมะกรูดแป๊บก่อนนะคะ ไปอยู่ข้างหม้อนี่แหละ ขอบคุณ19 ล้านดวงใจนะคะ เดี๋ยวหม้อกำลังเดือดพุ่งเลยนะคะ หม้อกำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวเติมแก๊สแล้ว กำลังเร่งแก๊ส ขอบคุณ20 ล้านดวงไข่นะคะ มาดูแกงบวบนะคะเพื่อนๆ แกงบวบบ้านเรานะคะ บวบหอมนะคะ แกงบวบหอมค่ะ แกงบวบหอมแบบบ้านๆทานกันนะคะ หม้อเดือดพรุ่งๆเลยนะคะ เห็นไหมคะหม้อเดือดพรุ่งๆแล้วเร่งแก๊สแล้วนะคะ เดี๋ยวเราบวบลงนะคะ บวบลง ปลาสุกกันนะคะปลาสุกแล้วเราบวบลง บวบลง หอมจังเลย เดี๋ยวค่ะผ่อนแก๊สนะ ยกแก๊สแป๊บนึง ใส่บวบเยอะๆ ขอบคุณ14ล้านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แกงบวบนะคะ แกงบวบแบบบ้านๆ หอมมากนะคะ หอมมากเลย บวบหอมค่ะ บวบหอมบ้านเรา นี่นะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ปิดไฟปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งเร่งไฟก่อน เดี๋ยวจะให้เดือดขอบคุณ32ล้านดวงใจนะคะ มาทานแกงบวบหอมด้วยกันนะคะ แกงบวบหอมแบบบ้านๆนะคะ แกงบวบหอมแบบบ้านๆนะคะ มาทานแกงบวบหอมด้วยกันนะคะ คุณอะไรเนาะคุณมดเหรอคะ ใช่ไหมบอส คุณมดสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณมด เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งนะคะ ให้หม้อเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหอมกันนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมหอมปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องปิดฝาหม้อนะคะเพราะหม้อไม่เดือด หอมกันนะคะ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ ขอโทษทีค่ะ มันบอกว่าเครือข่ายขัดข้อง มันบอกว่า StreamYard เราขัดข้องน่ะ มาแล้วค่ะ ตกใจ <laughs> เรามาดูต่อนะคะ มันบอกว่าขัดข้องนะมันหมด มันก็ติดขัดเลยนะคะ มันก็ไม่ให้เราไปเลย แล้วต้องออกไป แล้วก็ต้องออกไปหน้าจอใหม่ พี่เก๋สวัสดีค่ะ พี่น่านพี่น่านพี่น่านสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เราต้องออกไปหน้าจอใหม่นะคะ มันก็ถึงให้เข้ามา โอเคนะคะ พอดีหม้อเดือด <laughs> กลับมาหม้อเดือดนะคะ